มาอัปเดตเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปสุนัขพิทบู3ตัวบุกเข้าไปในบ้าน
ค่ะ
นะครับแล้วตอนนั้นมีเด็กผู้ชาย2คนคนหนึ่ง6ขวบคนหนึ่ง8ขวบกำลังนั่งเล่นกันอยู่อะฮะน่าจะจำกันได้เมื่อวานนี้แล้วก็เจ้าของบ้านก็คือพ่อของเด็กทั้งสองคนนำคลิปออกมาเผยแพร่ว่าโอ้โหมันอันตรายมากนะครับโชคดีที่เด็กๆไม่ได้รับอันตรายแต่ว่ากลายเป็นแมวที่เลี้ยงเอาไว้ที่สุดท้ายโดนสุนัขกัดจนตายเมื่อวานนี้สรุปว่ามีการเข้าไปพูดคุยเจรจากับทางพระสงฆ์เจ้าของสุนัขแล้วนะครับ จากกรณีคลิปจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้เนี่ยครับเด็กชาย2คนกำลังนั่งเล่นกับแมวอยู่ในบ้านแล้วก็มีสุนัขพิษบูตัวใหญ่3ตัวเนี่ยพังประตูมุ้งลวดเข้ามาภายในบ้านครับเด็ก2คนก็ตกใจวิ่งหนีโดยสุนัขทั้ง3ตัวก็ทำท่าจะวิ่งเข้าใส่เด็ก2คนก่อนที่จะหันไปพุ่งเข้าใส่แมวที่อยู่ใกล้กว่าครับแล้วแมวเนี่ยก็กระโดดหนีออกไปนอกตัวบ้านสุนัขก็ตามไปครับสุดท้ายก็ไปพบว่าแมวตัวนั้นเนี่ยก็เป็นแมวที่เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงไว้นะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายแมวตายนะครับ
อืม
เจ้าของบ้านซึ่งเป็นพ่อของเด็กทั้งสองคนก็นำคลิปนี้เนี่ยเป็นหลักฐานเข้าไปแจ้งความที่ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีครับเนื่องจากกังวลว่าสุนัขดังกล่าวอาจจะเข้าไปกัดลูกชายโดยสุนัขทั้ง3ตัวเป็นสุนัขที่อยู่ในการดูแลของพระสนธยาชนะเลิศอายุ60ปีครับเป็นพระลูกวัดวัดเขาเทพนิมิตรที่จังหวัดกาญจนบุรี ขณะที่ตำรวจสภ.เมืองกาญนะครับก็เดินทางไปที่วัดเขาเทพนิมิตรครับโดยมีนายสันติซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ก็ในฐานะผู้เสียหายนะครับก็เดินทางไปด้วย ก็ไปพูดคุยกับทางพระสนธยาซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขพิทบูทั้งหมด โดยใช้เวลาพูดคุยกันเจรจากันอยู่ประมาณสัก20นาทีนะครับก็ได้ข้อสรุปร่วมกันสุดท้ายข้อสรุปก็ถือว่าจบลงด้วยดีนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของนายสันติผู้เสียหาย บอกไม่ติดใจเอาความครับแต่ว่านายสันติได้เรียกร้องขอให้พระสนธยาเนี่ยหาวิธีในการดูแลจัดการกับสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้หน่อย เพราะว่าพอได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยนะครับสุนัขที่พระสนธยาเลี้ยงไว้เนี่ยทั้งหมด8ตัวนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่3ตัวที่บุกมาที่บ้านครับ
คือ3ตัวเนี่ยเป็นพิทบูลส่วนตัวที่เหลือเนี่ยยังมีสายพันธุ์อื่นๆอีกรวมทั้งหมด8
มีพิทบูผสม แล้วก็มีพันทางพันไทย
ครับ
ด้วยนะครับทั้งหมดที่ 8ตัวครับทางคุณสันติบอกว่าอยากให้พระสนธยาเนี่ยหาวิธีดูแลจัดการสุนัขทั้งหมดหน่อยไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนกับใครอีกทีนี้ในส่วนของพระสนธยาเองท่านก็รับปากนะครับบอกว่าจะหาวิธีดูแลจัดการสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ให้ดี
ครับ
โดยเบื้องต้นครับพระสนธยาจะย้ายสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ทั้ง8ตัวเนี่ยออกจากวัดไปอยู่ที่บ้านแม่ครับ ไปอยู่ที่บ้านของแม่ของพระสนธยาเนี่ยแหละครับอยู่ในพื้นที่บ้านท่าน้ำตื้นครับ ก็คาดว่าน่าจะเรียบร้อยใน 1-2 วันนี้ บ้านคุณแม่กับที่วัดเนี่ย ไปตรวจสอบดูก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากนักนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับสุนัขที่นำไปเลี้ยงที่บ้านของคุณแม่ของพระสนธยาเนี่ยนะครับพระสนธยาบอกว่าถ้าหากว่านำไปไว้ที่บ้านแล้วถ้าหากว่าสุดท้ายไม่มีคนดูแลจริงๆ
ค่ะ
พอไม่รู้ว่าเอาไปไว้ที่บ้านจะมีใครช่วยดูไหมนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มีใครช่วยดูแลจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องสึกออกไป สุดท้ายอาจจะต้องสึกออกไปเพื่อไปดูแลสุนัขทั้งหมดอยู่ที่บ้านครับ ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวเองพระสนธยาจึงได้ฝากบอกบุญไปถึงผู้ใจบุญนะครับที่อยากจะรับสุนัขเหล่านี้ไปเลี้ยงดู พระสนธยาท่านบอกว่าสามารถเดินทางมาขอรับได้ด้วยตัวเองที่วัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้คุยกับทางที่บ้านเลยฮะว่าจะมีใครช่วยดูแลสุนัขทั้งหมดไหมแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีใครดูจริงๆอาจจะต้องสึกออกไปดูเอง ตอนนี้ก็เลยว่าใครที่ใจบุญ สามารถรับไปเลี้ยงได้เนี่ยนะครับก็ยินดีครับแล้วแต่ว่าถ้าหากผู้ใจบุญคนใดที่อยากจะสนับสนุนค่าอาหารให้กับสุนัขเหล่านี้ก็สามารถบริจาคเป็นเงินบริจาคเป็นอาหารได้โดยตรงเช่นกันนะครับ
ไปได้ย้ายสัตว์นี้ออกไปจากที่นี่ ก็เอาไปไว้ที่บ้านแต่ก็คือว่าการดูแลก็จะไม่มีคน แต่ก็อยากจะฝากญาติโยมทั้งหลายว่า ถ้าเป็นไปได้ให้ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยสิว่าใครที่อยากจะ อุปการะหรือรับอุปการะเมื่อมาเนี้ย ก็มารับได้หรือติดต่อมาได้หรือใครที่ ช่วยบริจาคเป็นข้าวสารกับอาหารเม็ดมาก็ได้เพราะเราก็เลี้ยงมันเนี้ย
แต่ ก็คือจะเอาออกจากวัดไปเลย วันนี้
คือเอาออกไปก็ยังหาที่อยู่ไม่ได้แต่จะเอาไปไว้ที่บ้านโยมแม่ก่อนชั่วคราว
เลยเหรอครับ
เบื้องต้นก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาสุนัขไปไว้ที่ไหน
ค่ะ
ก็เอาเป็นบ้านคุณแม่ก่อนนะฮะเป็นการชั่วคราวทีนี้ในส่วนทางคดีเนี่ยพอมันเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะครับแล้วทางคุณสันติก็คือผู้เสียหายบอกไม่ติดใจเอาความอะไรที่จะดำเนินคดีกับพระสนธยาเพราะว่าพูดคุยกันตกลงกันด้วยดีแล้วนะครับเรื่องสุนัขทั้งหมดจบแล้วครับ
อืม
ซึ่งทางตำรวจเองก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คงจะไม่เข้าไปดำเนินคดีกับพระสนธยาตามความต้องการของผู้เสียหายที่ไม่ต้องการจะดำเนินคดีนะครับ
ครับ โอ้โหจริงๆแล้วการบวชเนี่ยคือการละสิ่งต่างๆที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเครื่องติดยึดนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายเวลาถ้าจะไปบวชเนี่ยถ้ามีครอบครัวแล้วเขาจะมีห่วงโซ่
ค่ะ
ที่ทำให้อาจจะทำให้การบวชเนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับก็ต้องสึกออกมา
ครับ
แต่เนี่ยโอ้โหท่านพระอาจารย์รู้สึกเสียดายเนาะที่พระอาจารย์สุนัขเนี่ยที่เลี้ยงไว้เนี่ยกลายเป็นห่วง
ครับ
แต่อาจจะต้องลาสิกขามาเพื่อเลี้ยงดูสุนัขนะฮะ